เป็นอีกวงดนตรีนะครับที่แฟนเพลงเนี่ยเฝ้ารอคอนเสิร์ตเดี่ยวของพวกเขามานานมากครับสำหรับวง Tilly Birds ที่เคยสร้างปรากฏการณ์เพลงดังมากมาย และก็ครองชาร์ตอันดับหนึ่งพร้อมยอดวิวมากกว่า 125 ล้านวิว ครั้งนี้ครับเติร์ด อนุโรจน์นะฮะนักร้องนำแล้วก็มีบิลลี่ ณัฐดนัยมือกีตาร์และคีย์บอร์ดและไมโล ธุวานนท์มือกลองครับจะพาทุกคนไปร่วมในคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของวงในชื่อ It's Gonna Be Tilly Birds นั่นเองครับกับการได้สัมผัสความเป็น Tilly Birds อย่างเต็มรูปแบบผ่านบทเพลงในทุกอัลบั้มเลยนะครับ
แต่ว่าตรงนี้ล่ะคอนเซ็ปต์มันเป็นยังไงบ้างกับภาพนี้เพราะว่าเราจะเห็น
อันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นนิมิตหมายเป็นจังหวะเวลาที่ถ้าเราไม่จัดปีนี้อ่ะคือเรามีมา2อัลบั้มพอดีครับแล้วก็ จริงๆจริงๆแล้วนะ อันเนี้ยอยากจะจัดปีที่แล้วด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีเรื่องเวลาเรื่องโควิดต่างๆก็ทำให้ต้องจัดเลยได้มาจัดปีนี้ แล้วก็ ดีใจมากๆครับ
ที่บอกว่าเป็นคอนเซ็ปต์โชว์ต่างๆเป็นยังไงบ้างคะสำหรับครั้งแรกของเราเลยอ่ะมันต้องมีความพิเศษที่มันแบบต้องว้าวอะไร
ผมว่าได้จัดเต็มได้เล่นเกิน1ชั่วโมงก็ถือว่าพิเศษสำหรับพวกผมแล้วครับแล้วก็ถือว่าแล้วก็คิดว่าจะเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับคนดูเหมือนกันครับ
เห็นบอกว่าไม่มี music director
ใช่
ทำกันเองหมด
ใช่
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มันจะยังไงคะมันจะยากง่ายไงหรือมันจะ ต้องดูแลเยอะแค่ไหน
ผมรู้สึกว่าพอมันเป็นวงเราเองอ่ะเราต้องรู้ตัวเองดีที่สุดอยู่แล้ว ว่าเราอยากจะ present อะไรและเราอยากจะเล่นดนตรีแบบไหน เรารู้สึกว่าพวกเราเนี่ยแหละได้เล่นกันเอง
ทั้งนี้ทั้งนั้นยังตอบไม่ได้ครับเพราะยังไม่เริ่มซ้อมครับผม
ยังไม่ได้เริ่มวางโครงอะไรเลยเนาะ
วางโครงครับแค่ยังไม่ได้ซ้อมครับ
อ๋อ
มันมีความพิเศษอยู่แล้วใช่ไหมคะโครงที่วางไว้ยังไงคะ
โครงที่วางไว้
ไม่บอกอีกแล้ว
บอกไงให้มันไม่ spoil
บอกยังไงให้ไม่ spoil เอาง่ายๆว่า มันมีละมันมีมากกว่าหนึ่ง part อยู่แล้วแหละแล้วทุก part อ่ะ ทุกคนได้ มันครบรส น่าจะครบเขาเรียกไงอ่ะหลายๆอารมณ์ความรู้สึกมันดูหนังอ่ะ
คอนเสิร์ต Tilly Birds จะมีสคริปต์ไหมคะหรือว่าเราจะ no script เลย
น่าจะมีวางบางๆครับแต่ว่ายังไม่ได้วาง
และก็เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะฮะเราไปเจอกันได้เลยกับความพิเศษที่พวกเขาเตรียมไว้ให้แฟนๆในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ที่ศูนย์การค้า Show DC ครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะเรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะและถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ